ที่ไากาเช้าสวรรค์ได้พอนั้นกลับคืนฝ่าฟ้าพอได้พักจริงจริงสักคราหลับตาห่างไกลกังวลอีกกี่เช้าที่คนไทยยังร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกันความสองเศร้าทอดเงายาง I mean เรียนวัชแลขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติโรงเรียนวัชแลสังกัสดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่4ตำบล,ละแลยอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน14คนมีนักเรียนจำนวน186คนสำหรับปีการศึกษา2564นั้น โรงเรียนวัชะแลภายใต้การดำเนินง,งานของท่านคณิ t ฐาจันทรศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวชชะแลได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศรึกษาเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนและคนในชุมชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรพอเพียง รายงานสรุปผลการดำเนินงานการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาตามเกณฑ์ก้าหน้า3ด้าน8องค์ประกอบ40ระดับคุณภาพด้านที่1ด้านบุคลากรมีองค์ประกอบดังนี้องค์ประกอบที่1.1ผู้บริหาร นางคณิ t ฐาจันทรศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัชแลเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องเชิงประจักษ์มีความมุ่งม,มั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาและนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษางานทั้ง4ด้านอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตนและภูมิหลังรวมทั้งสร้างคุมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆให้กับตนเองและสถานศึกษาอย่างมั่นคง,ย,งยั่งยืนทั้งยังเป็นผู้นำในการเผยแพร่ขยายผลสู่หน่วยงานสถานศึกษาสู่สังคมภายนอก องค์ประกอบที่1.2ครูโรงเรียนวชชแลมีครูจำนวน13คนครูมีความรู้ความเข้าใจสามารถอธิบายและนำหลักปรัชญาของสิกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ครูได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6และจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาโรีน จากการดำเนินง,งานครั้งนี้ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมดีค่ะดิฉันนางเกยุนรชาติวงครูโรงเรียนวัดทะเลนะคะซึ่งเป็นครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่4.6นะคะรับผู้หมายสอนในหุ่สาระวิชาคณิศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะในการจัดกิจกรรมเรียนรู้นะคะ บูรณาการหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากับการเรียนการสอนนะคะอย่างยกตัวอย่างในการสอนสาระวิชาิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะดิฉันก็ได้บูรณาการในหน่วยของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะก็ได้มีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกันออกไปสำรวจโรงเรียนแล้วก็เรียนไม่เพียงเท่านี้คณะครู ยังน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในครอบครัวครูยังนำความรู้มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษาครูแกนนำนำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการถอดบทเรียนของตนมาจัดทเป็นสื่อขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษาและนำนักเรียนแกนนำเข้าร่วมถอดบทเรียนกับโรงเรียนเครือข่ายองค์ประกอบที่1.3นักเรียน โรงเรียนวัชแลมีนักเรียนจำนวน186คนมีนักเรียนแกนนำเพื่อดำเนินงานจำนวน36คนนักเรียนโรงเรียนวัชแลมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรชัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรชัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะเห็นได้จากการปฏิบัติต้นอยู่อย่างพอเพียงนักเรียนมีการปลูกผักทานเองนักเรียนได้นำผลิตภัณฑ์ที่ทำเองมาจำหน่ายในงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียนและยังได้เข้าร่วมค่ายทักษะวิชาการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัชแลจากการทำกิจกรรมดังกล่าวทำให้นักเรียน สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและขยายผลสู่ครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะนูชื่อเด็กหญิงปฏิตานนาวเดชหนูจะมาเล่าเกี่ยวกับการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตในช่วงปิดเทอมหนูได้ไปบ้านย่าที่บ้านย่าของหนูมีสวนยางและบริเวณสวนยางมีการปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกเพื่อนำมาทำอาหารและ นำไปแบ่งเคื่อนบ้านบางส่วนแล้วก็นำไปขายเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัวนี่คือการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตของหนูค่ะขอบคุณค่ะประกอบที่1.4คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจและรับทราบการดำเนินง,งานการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากการเข้าร่วมการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาโดยในการประชุมมีการนำเสนอแผนงานโครงการและให้ความเห็นชอบการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการดำเนินงานในด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้โครงงานต่างๆของสถานศึกษา สำเร็จรู้ร่วงตามวัตถุประสงค์ทั้งนี้ยังมีความสนใจมีส่วนร่วมและศรัทธานในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการเข้าร่วมพัฒนาโรงเรียนวัชเลให้มีความพร้อมด้านที่2การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพองค์ประกอบที่2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดลอ้อมโรงเรียนมีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงดูแลรักษาอาการสถานที่และการจัดการสภาพแวดลอ้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสมองค์ประกอบที่2.2แหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้และหรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างอุป,ปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนวัชเลมีฐานการเรียนรู้จำนวน12ฐานการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ 1. ฐานการเรียนรู้สืบสารศาสตร์รา,ราชา 2. องฐานการเรียนรู้ปั้นเด็กเก่งด้วยโครงงานฐานวิจัย 3. ฐานการเรียนรู้เสือจิตอาสา 4. ฐานการเรียนรู้ดอกไม้จันทร์ 5. ฐานการเรียนรู้ขนม6 ฐานการเรียนรู้สวนพอเพียงฐานการเรียนรู้ปลาดุก 8. ฐานการเรียนรู้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 9. ฐานการเรียนรู้ปราดเปลื่องเรื่องสมุนไพร10ฐานการเรียนรู้เห็ดนางฟ้า11 ฐานการเรียนรู้ผักยกแคร่และ12ฐานการเรียนรู้มเมล็ดมหัศจรรย์แต่ละฐานจะมีวิทยากรรับผิดชอบที่สามารถอธิบายความได้อย่างถูกต้องมีแผนการจัดก,การเรียนรู้ประจำฐา,านที่ถูกต้องและชัดเจนด้านที่3ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยง,งานภายนอกองค์ประกอบที่3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรชัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีเครือข่ายการเรียนรู้อยู่ด้วยการจิดแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการเพื่อรองรับการเข้ามาดูงานของสถานศึกษาอื่นและนำครูและนักเรียนไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาหรือเครือข่ายหรือโรงเรียนใกล้เคียงโดยการจัดทําเป็นคําสั่งการดําเนินง,งานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมบุคลากรที่ได้รับการแต่งตั้งมีความเหมาะสมองค์ประกอบที่3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหรือหน่วยงานภายนอกภาครัฐภางเอกชนและชุมชนโรงเรียนวชเลมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆและได้ประสานความร่วมมือเพื่อขอรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนี้มีการบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ จนได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักประชาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนวะัชะเลขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคนในประเทศชาติให้เป็นคนดีดำรงตนอยู่ในความพอเพียงอย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ